กินข้าว
จะปะ
อืมกินข้าวจับหม
เห็ดเลูย
ยังเผ็ดเลยไม่เผ็ดหรอกลูก อืม
ลาบ
อืมอะไรนะ
กู
อ๋ออะไรนะ อร่อยไหม เขามากินเขามากินใส่หมูต้มใส่หมู อืมอืมโอ้ยยาวเข่าเบิด ยาวเข่าเมิดจ้า อืมมันเข่าเมิดมันสิคาคอ ว้าย ว้าย เป๊ะเลยคือคือเขาสุเขาสิ แต่ว่าผู้ผู้พ้อยเนี่ยบ่ไข่แต่ว่าผู้นี่ไข่เมื่อคืนนี่จ๋านกเหรอลูกนกเขา นกเขานะลูกนั่น หนูนั่งอยู่ตรงนี้หนูนั่งอยู่ตรงนี้นั่งดูนั่งดูเป็นดอกผักกาดแต่ละ คือเขาสิสุ เขาสิยืดแล้ววันเขาสิยืดห้างแล้ววันนี้โอ้ยโอ้ยหนักหนักหนักโอ้ยหนักหนักหนักเดี๋ยวยายเอาไว้กวาดหน้าบ้านเนาะ เอาไว้กวาดหน้าบ้านนะคะเอากวาดหน้าบ้านนะหนูกินข้าวหน่อยได้ไหม หนูกินข้าว โอ้ เอาวางลงวางลงวางหาพระเขากินซอยกันกินน้ำกันเออวางลง อืมอันทุกเห็นเห็นอันละข้างพี่น้องก็เลยได้ใส่คนละอันเออพลอยมาไม่ใช่พลอยเรียกเพชรสิลูกเพชรมา อืมเพชรมากิน
ไป
พอ เพชร
พี่นอนแล้ว
อืม เพชรนอนแล้วอ๋อเพชรตื่นแล้วไม่ใช่แล้ว
เห็นแล้ว
จ้าตื่นแล้ว
พอ
เรียกแม่กินข้าวหน่อยลูก
ต้นพ่อแม่
แม่เรียกพ่อหรือยังเรียกเรียกพ่อวะพ่อบอยยัง พ่อบอยกินข้าว ย่าแตนหรือยัง ฮะไหนย่าย่ามาไหม ย่ามาไหม ดูย่าสิ ย่าแตน ฮะโอ๊ยหา สายตา เฮินเฮิน ย่าแตนมากินข้าวเด้อแม่กินข้าวเลย
โดโด
เออมาเด้อเด้อโอ้ยเด้อเด้อเอา แม่ เด้อเด้อ ยายเผ็ดแม่ยายเผ็ดมาเห็ดหยัง
แอน
จ๋า โอ้ยตัวมันสิตกเลยลูกมันสิตกมาพิงหลังยายมันสิตก ยายถือกล่องอยู่นี่แม่โอ้ย อืม